กระต่าย พรรณนิภาจ่อดำเนินคดีเพจปลอมปั่นข่าวครูไพบูลย์ค่ะ เฟซบุ๊กปลอมกระต่าย พรรณนิภาปั่นหนัก ทั้งโพสต์รูปคล้ายถูกทำร้ายร่างกาย ใส่ความครูไพบูลย์แสงเดือน อดีตสามีของกระต่ายในทำนองคบหากับเด็กในสังกัดคนใหม่ แถมยังมีลิงก์เว็บพนันแปะพ่วงไปด้วยทุกโพสต์ จนทำเอาแฟนคลับกระต่ายงงว่าตกลงอันไหนเรื่องจริง อันไหนเรื่องปลอมกันแน่ ล่าสุด เฟซบุ๊ก กระต่าย พรรณนิภาเฟซจริงไม่มีสำรอง ที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดหก ล้าน ได้เผยว่ามีแค่เพจเดียวเท่านั้นคือ เพจกระต่าย พรรณนิภาแฟนเพจ นอกนั้นปลอมหมด ตอนนี้กำลังดำเนินคดีอยู่ในขณะที่จินนี่ภูไทย นักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดังเผยว่า เพจกระต่ายปลอมกำลังปั่นกระแสสังเกตในคอมเมนต์จะมีเว็บพนันมาแปะ กระต่ายตัวจริงจะไม่พูดให้ใครเสียหายแต่อย่างใดค่ะ